โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าเม็ดเงินนี่ไหลเข้าอุตสาหกรรม AI แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ แค่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ข่าวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ดีลระดับแสนล้านเอ่อทั้งบริษัทชิป ทั้งบริษัท AI เองเยอะมากจริงๆอะ
ใช่ครับ เอ่อ ตามข่าวกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว อย่าง OpenAI นี่ก็มีดีลใหญ่กับ Oracle ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสามแสนล้านดอลลาร์
ครับ และนี่ยังไม่นับที่ NVIDIA เข้าไปลงทุนใน OpenAI อีกตั้งแสนล้านดอลลาร์
โห ดาราแห่งวงการ AI เลยนะคะ NVIDIA เนี่ย
ครับผม แล้ว OpenAI ก็ยังไปจับมือกับเอ่อคู่แข่ง NVIDIA อย่าง เอ เอ็ม ดี Broadcom อีก
อืม เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์
ใช่ครับ แล้วพวกบริษัทเทคใหญ่ๆที่เราเรียกว่า Hyperscalers นะครับ พวก Google Microsoft Amazon พวกนี้ก็ประกาศเพิ่มงบลงทุน AI กันยกใหญ่เลยในช่วงครึ่งปีหลังนี้
คือตัวเลขมันมันน่าทึ่งมากนะคะ แต่พอเห็นแบบเนี้ยคำถามที่ตามมาเลยก็คือเอ๊ะกระแสที่มันดูร้อนแรงมากๆ แบบนี้เนี่ย มันจะยั่งยืนจริงเหรอคะ หรือว่าเออมันจะเป็นสัญญาณของฟองสบู่เทคโนโลยีลูกใหม่ เหมือนที่เคยเกิดกับ .com เมื่อสัก ยี่สิบ ปีก่อนหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาลองคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นนะคะ มาดูกันว่าความคึกคักของการลงทุน AI ตอนนี้เนี่ย มันมีอะไรน่ากังวลซ่อนอยู่บ้าง แล้วก็เอ่อมีเหตุผลอะไรที่พอจะบอกได้ไหมว่า เอ๊ะ ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะไปต่อได้จริงๆ
ครับผม
ถ้าเราดูตัวเลขที่ว่ามาเมื่อกี้ดีล OpenAI กับ Oracle สามแสนล้าน หรือ NVIDIA ลงทุนใน OpenAI อีกแสนล้าน คือมันชัดเจนมากว่าผู้เล่นรายใหญ่เขาเชื่อมั่นใน AI มาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมาก แล้วการที่ OpenAI ไปจับมือกับ เอ เอ็ม ดี Broadcom ด้วยเนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ มันเหมือนเป็นการพยายามกระจายความเสี่ยงเรื่องฮาร์ดแวร์ ไม่พึ่ง NVIDIA เจ้าเดียว
อ๋อค่ะ ก็เป็นทางเลือกเนาะ
ครับ แล้วก็อย่างที่บอก พวก Hyperscaler ก็เร่งลงทุนกันหมด การประกาศพวกนี้ออกมา แน่นอนมันก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตลาดระยะสั้นนะครับทำให้คนมองว่า โอ้โห AI นี่มันยังไปได้อีกไกลแน่
ค่ะ เหมือนเติมเชื้อไฟเลย
ๆ ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย กระแสความกังวลมันก็เริ่มมีมากขึ้นเหมือนกัน มีคนเริ่มตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเอ่อธุรกรรมบางอย่าง ที่มันดูเหมือนเป็นการหมุนเวียนเงินทุนกันเองหรือเปล่า
หมุนเวียนเงินทุน หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือมันมีภาพที่เริ่มชัดขึ้นนะครับว่า บริษัทที่ผลิตชิป หรือเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ซึ่งเป็นหัวใจของ AI เลยนะ กลายเป็นคนให้เงินทุนสนับสนุนลูกค้าตัวเอง ซึ่งลูกค้าก็คือบริษัทที่พัฒนา AI หรือเอา AI ไปใช้นั่นแหละครับ
อ้าว เหมือนผู้ขายให้เงินผู้ซื้อเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ พูดง่ายๆก็คือ ผู้ขายชิป ให้เงินผู้ซื้อชิป เพื่อเอามาซื้อชิปตัวเอง
เอ๊ะ แล้วแบบนี้มัน มันน่ากังวลตรงไหนคะ ฟังเผินๆก็เหมือนเขาช่วยลูกค้าสนับสนุนกันดีใช่ไหมเหรอคะ
ความกังวลหลักๆ เลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าธุรกรรมแบบนี้เนี่ย มันอาจจะบิดเบือนภาพความต้องการหรือ demand จริง ๆ ในตลาดได้
อ๋อ
คือมันอาจจะทำให้ demand มันดูสูงเกินความเป็นจริงไปหน่อย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าบริษัท A ผลิตชิป ให้เงินบริษัท B ที่ทำ AI แล้ว B ก็เอาเงินนั้นแหละ กลับมาซื้อชิปจาก A
ค่ะ
มันก็เหมือนส่วนหนึ่งของ demand มันถูกสร้างขึ้นมา ไม่ได้มาจากความต้องการของตลาดจริง ๆ หรือผู้ใช้ปลายทางทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเงินส่วนหนึ่งมันอาจจะหมุนๆอยู่ในวงจรของผู้ผลิตกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ นี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้การประเมินว่า เอ๊ะ ตกลง AI มันถูกเอาไปใช้จริง สร้างประโยชน์ได้จริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันทำได้ยากขึ้น แล้วที่สำคัญคือมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจลงทุนที่เอ่อเกินความจำเป็นได้ ทั้งฝั่งผู้ผลิต ทั้งฝั่งผู้พัฒนา เพราะเห็นตัวเลขมันดูดีจากการหมุนเงินนี่แหละครับ
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วพอพูดถึง demand ที่อาจจะไม่จริง บวกกับเงินลงทุนมหาศาลที่เทเข้ามาเนี่ย มันก็อดนึกถึงเรื่องฟองสบู่ไม่ได้เลยนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นกับ .com
ถูกต้องครับ ประเด็นเรื่องเงินหมุนเวียน บวกกับเม็ดเงินที่มันเข้ามาเยอะมากๆ เร็วมากๆ เนี่ย มันทำให้หลายคนอดเปรียบเทียบกับช่วงฟองสบู่ ดอทคอม ตอนปลายยุค เก้าสิบ ไม่ได้เลยครับ
ตอนนั้นจำได้ลางๆว่าบูมมาก แต่สุดท้ายก็แตกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนั้นคือความคาดหวังกับธุรกิจอินเทอร์เน็ตมันสูงลิ่วเลย แค่มี .com ต่อท้ายชื่อบริษัทนี่คือระดมทุนง่ายมาก แต่หลายบริษัทคือไม่มีโมเดลธุรกิจชัดเจนเลย ไม่มีรายได้จริงจัง
เน้นสร้างฐานผู้ใช้ก่อน
ประมาณนั้นครับ พอความจริงปรากฏปี สองพัน สองพันหนึ่ง ฟองสบู่ก็แตกดังโพละเลย ความเสียหายมันเยอะมาก ความกลัวตรงนั้นแหละครับ ที่ทำให้คนมองมาที่ AI ตอนนี้ แล้วก็ถามว่า เฮ้ย มันจะซ้ำรอยเดิมไหม
มีนักวิเคราะห์จาก Goldman Sachs อย่างคุณโจเซฟ บริกส์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เขาก็ยอมรับว่าการที่บริษัทเทคใหญ่ ๆ ประกาศเพิ่มงบ AI ตลอดเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามเรื่องความยั่งยืนจริง
ใช่ครับ ก็เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผล
ๆ แต่ก็มีเสียงแย้งเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือน .com ก็ได้นะ แล้วอะไรล่ะคะ คือเหตุผลที่ทำให้คิดว่า AI รอบนี้อาจจะต่างออกไป อาจจะไม่ซ้ำรอยเดิม
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์เขาก็ถกกันเยอะ รวมถึงทาง Goldman Sachs เองด้วย เขาก็แย้งว่าถึงแม้จะมีความกังวลอยู่ และมันก็ยังเร็วไปที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะตัวจริง ในเกม AI ระยะยาวเนี่ยนะ แต่ระดับการลงทุนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ น่าจะมีความยั่งยืนมากกว่าที่เราคิดกันก็ได้
อ๋อ
แล้วก็มีพื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ค่อนข้างแข็งแกร่งรองรับอยู่ ไม่ใช่แค่ความคาดหวังลอยๆ เหมือนยุค .com ซะทีเดียว
น่าสนใจค่ะ พื้นฐานทางเทคโนโลยีที่ว่านี่คืออะไรคะ ที่ทำให้มันต่างออกไป
หลักๆ มีอยู่ สอง ข้อใหญ่ ๆ ครับผม ข้อแรกเลยก็คือแอปพลิเคชัน AI ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้ โดยเฉพาะพวก generative AI มันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าช่วยเพิ่ม productivity หรือประสิทธิภาพการทำงานได้จริง ๆ แบบเป็นรูปธรรม
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเขียนโค้ด สร้างคอนเทนต์ วิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ หรือช่วยตอบคำถามลูกค้า คือมันเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ในหลาย ๆ องค์กรแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝัน หรือแผนในอนาคตไกล ๆ เหมือนธุรกิจ .com บางตัวในอดีต
อืม คือมันมีประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่กระแส
ใช่ครับ และข้อ สอง ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันเลยก็คือ การจะดึงประโยชน์ตรงนี้ออกมาใช้เนี่ย มันต้องใช้พลังการประมวลผล หรือ compute power ที่แบบมหาศาลจริง ๆ ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้ที่โมเดล AI มันใหญ่ขึ้นซับซ้อนขึ้น แบบก้าวกระโดดเลย ขนาดโมเดลมันโตเร็วกว่าเทคโนโลยีที่จะมาช่วยลดต้นทุนการคำนวณ หรือต้นทุนพลังงานซะอีก
พอจะนึกภาพออกค่ะ เหมือนถ้าเราอยากให้รถมันฉลาดขึ้น มีระบบช่วยขับที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ มันก็ต้องใช้เซ็นเซอร์เยอะขึ้น คอมพิวเตอร์ในรถต้องแรงขึ้น ก็คือต้องการเครื่องยนต์หรือระบบที่มันทรงพลังมากขึ้นตามไปด้วย
ถูกต้องครับ การพัฒนา AI ก็คล้ายๆกัน ยิ่งโมเดลเก่งขึ้น ซับซ้อนขึ้น มันก็ยิ่งกินทรัพยากรมากขึ้น ทั้งตอนฝึกทั้งตอนใช้งาน เพราะฉะนั้นการลงทุนในฮาร์ดแวร์ พวกชิปประมวลผล จี พี ยู หรือโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์เนี่ย มันเลยกลายเป็นสิ่งที่เอ่อเลี่ยงไม่ได้
เป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว
ใช่ครับ เป็น necessity ไม่ใช่แค่ option อีกต่อไปสำหรับบริษัทที่อยากจะเป็นผู้นำหรือแม้แต่แค่จะตามคู่แข่งให้ทัน มันก็เลยเป็นการลงทุนที่มีเหตุผลทางเทคโนโลยีรองรับ ไม่ใช่แค่เก็งกำไรตามกระแสอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเราลองมองภาพใหญ่ขึ้น เทียบขนาดการลงทุน AI กับขนาดเศรษฐกิจโดยรวม
อ๋อค่ะ เทียบกับ จี ดี พี อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ นักวิเคราะห์ Goldman Sachs ก็ชี้ว่า แม้ตัวเลขลงทุน AI มันจะดูเยอะเป็นแสนล้านดอลลาร์เนี่ย แต่พอคิดเป็นสัดส่วนเทียบกับ จี ดี พี ของสหรัฐนะครับ มันยังถือว่าน้อยอยู่เลย คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำ
ฮะ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ ฟังดูไม่เยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวเลขแสนล้านที่เราได้ยิน
เทคโนโลยีใหญ่ ๆ ในอดีตอย่างตอน .com
หรือช่วงอื่น ๆ เนี่ย การลงทุนมันเคยพุ่งไปถึง สองเปอร์เซ็นต์หรือบางทีเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลยนะครับ
โห ต่างกันเยอะเลย
ครับ การที่ตอนนี้มันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าตลาดมันอาจจะยังไม่ได้ร้อนแรงเกินไป หรือยังไม่ถึงขั้นฟองสบู่แตกแบบในอดีต คือมันอาจจะยังมีพื้นที่หรือ room for growth ให้ลงทุนต่อไปได้อีกพอสมควร ก่อนจะถึงจุดที่น่ากังวลจริง
เข้าใจแล้วค่ะ คือเทียบกับขนาดเศรษฐกิจแล้ว การทุ่มเงินกับ AI ตอนนี้ แม้จะดูเยอะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับที่เคยเกิดขึ้นในรอบก่อน
ๆ ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีปัจจัยเสริมอีกอย่างคือสภาพเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้ ถึงจะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่ายังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐที่เป็นศูนย์กลางการลงทุน AI ก็น่าจะช่วยให้บริษัทต่างๆ ยังพอมีกำลัง มีเงินทุนที่จะลงทุนต่อไปได้อีก
อืม
แต่ต้องย้ำนะครับว่าไอ้ความยั่งยืนที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่
ค่ะ เงื่อนไขอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือบริษัทต่างๆ โดยเฉพาะพวกเทคยักษ์ใหญ่เนี่ย ยังต้องมองเห็นความจำเป็นที่ต้องเป็นผู้มาก่อนหรือ first mover ในเรื่อง AI อยู่หรือเปล่า ตราบใดที่เขายังเชื่อว่าต้องลงทุน AI เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน การลงทุนก็น่าจะยังไปต่อได้
ค่ะ
แล้วเงื่อนไขที่สำคัญมาก ๆ อีกข้อ ซึ่งก็กลับมาที่เรื่อง productivity ที่เราคุยกันตอนแรก คือการลงทุนในพลังประมวลผลมหาศาลพวกนี้ มันต้องนำไปสู่การปรับปรุงประสิทธิภาพของโมเดล AI จริง ๆ แล้วก็ต้องนำไปสู่การเกิด generative AI ที่เอาไปใช้งานได้จริง สร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจได้ชัดเจนด้วย
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบลงทุนฮาร์ดแวร์ไปเยอะแยะ แต่ซอฟต์แวร์หรือโมเดล AI มันไม่ก้าวหน้าตามที่หวัง หรือใช้แล้วมันไม่คุ้มทุนที่ลงไป เมื่อนั้นแหละครับที่เราอาจจะเห็นการลงทุนมันชะลอตัวลงอย่างรวดเร็วได้
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมที่มันซับซ้อนขึ้นแล้วนะคะ สรุปก็คือ แม้จะมีเงินลงทุนมหาศาลไหลเข้า AI ตลอดเวลาจนน่ากังวลเรื่องความยั่งยืน มีการเปรียบเทียบกับ .com มีเรื่องเงินหมุนเวียนที่ต้องจับตาดู
ครับผม ก็อาจจะหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมี สอง ด้านเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุผลที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุนว่า เอ้ย การลงทุนระดับนี้มันอาจจะยังไปต่อได้นะ อาจจะยั่งยืนกว่าที่กลัวกัน เพราะมันมีเรื่อง productivity ที่เพิ่มขึ้นจริง มีความจำเป็นทางเทคโนโลยีเรื่องพลังประมวลผล แล้วสัดส่วนต่อ จี ดี พี ก็ยังไม่สูงเท่าในอดีต
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าความไม่แน่นอนมันก็ยังสูงมาก ความกังวลเรื่องฟองสบู่มันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ โดยเฉพาะเมื่อดูเรื่องเงินหมุนเวียน แล้วก็ที่สำคัญคือ ตอนนี้ยังไม่มีใครฟันธงได้เลยว่า ใครจะเป็นผู้ชนะจริง ๆ ในเกม AI ระยะยาวนี้
อืม
บริษัทไหนจะสร้างโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนจาก AI ได้จริง บริษัทไหนจะแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อันนี้ยังตอบไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าการลงทุนตอนนี้มันอาจจะดูสมเหตุสมผล ดูยั่งยืน เมื่อดูจากเทคโนโลยีและความต้องการณวันนี้นะครับ แต่ลองนึกภาพว่าถ้ามันเกิดเอ่อการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีแบบที่เราคาดไม่ถึงขึ้นมาล่ะ
เช่น
เช่นมีสถาปัตยกรรมชิปแบบใหม่ หรือวิธีการ train โมเดลแบบใหม่ ที่มันทำให้ฮาร์ดแวร์แพง ๆ ที่เราลงทุนกันวันนี้ กลายเป็นของล้าสมัยไปเลยเร็วกว่าที่คิดมาก
โอ้โห
การลงทุนที่ดูดีวันนี้อาจจะกลายเป็นต้นทุนจมในพริบตาได้เลยนะครับ หรือกลับกันถ้าเกิดความก้าวหน้าของ AI มันเกิดชะงักขึ้นมาล่ะ เป็น AI Winter แบบย่อมๆ หรือพบว่าประโยชน์ที่ได้จากการใช้ AI จริง ๆ มันไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ไม่คุ้มกับค่าไฟค่าลงทุนมหาศาล
อืม
สถานการณ์พวกนี้ไม่ว่าจะบวกสุดขั้วหรือลบสุดขั้ว มันเปลี่ยนภาพความยั่งยืนที่เราคุยกันวันนี้ไปได้หมดเลยครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันใกล้ชิดต่อไปจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นการเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับเรื่องการลงทุนใน AI ที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ ก็หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ทั้งมุมที่น่ากังวล แล้วก็มุมที่มีความหวัง ทั้งเรื่องฟองสบู่ที่อาจจะก่อตัว หรือเหตุผลที่ว่าทำไมครั้งนี้มันอาจจะยังไปต่อได้จริง ๆ ส่วนคำถามทิ้งท้ายเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอนของเทคโนโลยีเนี่ยก็น่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะคะ และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ